สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับภูผานะครับอันนี้ลูกค้าเก่านะครับผมอ่าขั้นขั้นที่เท่าไหร่แล้วนะเนี่ยขั้นที่สามเนาะ
คันที่สาม
คันที่สามแล้วนะครับผมทำไรอ้อยนะครับผมนี่ก็รอบนี้จองเป็นรุ่นใหญ่นะครับผม เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ไปเลยนะครับเดี๋ยวก็จะพาลูกค้าเซ็นสัญญาแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปจองรถนะครับผม
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวอยู่ท้ายรูปไอ้ลงคลิป
ถ่ายรูปคันนี้เหรอเตี้ย
แม่นครับแม่นี่แสงกำลังดีเลยอ่า ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับผมก็เฮงๆรวยๆนะครับ <laughs> เฮงๆรวยๆนะแม่เด้อออกน้ำกันทุกปีซะเหลือเกิน
จ้าสาธุ ปัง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 
ครับแม่อ่านี่นะครับลูกค้าก็หลักๆทำไร่อ้อยนะครับ นี่ก็
จองแล้วจ้า
รถไถนะครับผมการเกษตรนะครับผมทำรายได้ ให้ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ
ไปเบิ่งเอาข้างหน้า
เดี๋ยวก็ดูนะครับผมว่าลูกค้าจะจองคันนี้เลยไหมนะครับผมเดี๋ยวภูผาติดป้ายจองให้แม่เอาคันนี้เลยเนาะ
โอเคเรา แม่น
โอเคครับผมจัดไปนี่นะครับ
ตั้มนี่นั้นจะได้ออกที่หนึ่งหนึ่ง่
นี อ่านี่นะครับผมจัดส่งอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ อ่าบ้านโคกลางเนาะแม่เนาะ
มันตา
บ้านตาดนะครับผม เอาที่แม่ไรเนาะ <laughs> ผู้หากันลงแล้ว <laughs> อันยุบบ้านโคกลางก็มีหลังโรงเรียน เออนี่นะครับก็ถ้าใครสนใจนะผมติดต่อภูผาได้นะครับ
ก็ปลูกหันละ
ครับผม
ยี่สิบกว่าไร่น่ะ
ได้ครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวเชิญเขากองน้ำกันนะครับผมเดี๋ยวภูผาถ่ายรูปนะครับผม สนใจก็โทรหาภูผาได้นะครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สามสี่พ่อเขากองน้ำกันครับผม
มามามา
เดี๋ยวเขากองน้ำกันครับ